สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อาจจะเปิดคลิปมาในมุมที่ค่อนข้างจะแปลกตากันนิดนึงนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือใครกันนะที่เขาจะแอบส่องคุณหนักมากๆในปี 2024 นี้ มาดูกันว่าเขาเป็นใครนะคะ เลือกกองไพ่ไดโมที่ ดึงดูดมากที่สุดไม่ต้องนึกถึงใคร แล้วก็ไปฟังคำทำนายกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ The Hermit แล้วก็ กองของน้องปรุงยานั่นเองนะคะ แป้งไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่แป้งจะเรียกแทนว่าน้องปรุงยาละกันโอเค มาดูกันว่าใครที่เขาส่องคุณหนักมากๆในปี 2024 นี้ เขาเป็นใคร อาจจะมีลัคนาราศีดาวจันทร์อยู่ที่ธาตุลมนะคะ กุมตุลมิถุนนะคะ เน้นๆไปที่ตุล นะโอเค โอเค เขามาส่องคุณเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูในรายละเอียดกันนะคะ ขอเลื่อนไพ่ขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย อาจจะแปลกตานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามุมอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิม คนคนนี้นะคะ เขาเป็นใครใช่ไหม เขาดูเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคงกว่าคุณ หรือว่าอยู่ในเลเวลที่สูงกว่าเรานั่นเอง อาจจะเป็นบอสของเรา หรือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเราในเรื่องของหน้าที่การงานที่แป้งบอกไปเนาะ เราดูคาดไม่ถึงว่าคนคนนี้หรอที่จะมาส่องฉัน คนคนนี้หรอที่แบบมาติดตามเราหนักมากในช่วงปีนี้ ดูเหมือนเขามีเรื่องไม่สบายใจบางอย่างทำให้ต้องติดตามเราหรือตามส่องเรา เราอาจจะเป็นหมอดูเหมือนแป้งก็ได้นะคะ สามารถดูไพ่ได้อ่านไพ่ได้ เขาก็เลยมาเล่น pick a card ของช่องคุณหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็น feel ประมาณนั้น เขามีเรื่องไม่สบายใจก็เลยทำให้รู้สึกว่าคนที่เขานึกถึงมากที่สุดก็คือคุณ แล้วการที่ได้ส่องคุณได้เห็นชีวิตคุณได้เห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคุณได้เห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้คำตอบในการที่จะไปใช้ชีวิตต่อของเขาอะ ขอดูหน่อยซิว่าเขามีลักษณะภายนอกยังไงที่ไพ่พอจะบอกได้บ้าง ให้คุณได้รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคน rare item rare item หมายความว่าไง เขาเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งเลย อย่างที่บอกว่าเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็มีหน้ามีตาในสังคมของเขานะคะ อาจจะเป็นคนผมสีอ่อน ผิวสีแทนนะคะ ดวงตาเขาสวยมาก เขาจะเป็นคนที่ตาแบบตาแบ๊วอะ ตาหวานๆนิดนึง คนนั้นแหละ หน้าหวานๆ ต่อให้เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาจะเป็นคนหน้าหวาน หน้าออกสายฝ่อ เบาๆนะคะ เป็นคนที่ต่อให้มีอายุมาก เขาก็จะดูเป็นคนที่ดูแบบดูแลตัวเองอะ ไม่ได้ดูแก่ดูอะไร ประมาณนั้น เขาส่องคุณทำไม เขาส่องคุณทำไม คนกองที่หนึ่ง เขาส่องคุณทำไม โอเค บางคนคนกองนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกัน แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไปแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ เคยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของกันและกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปอ่ะ ไพ่ไม่เห็นอีกละ อ่ะฮะ มันเป็น feel นั้น ซึ่งไม่รู้ทำไมคุณยังเป็นคนที่ส่งผลต่อความรู้สึกของเขา ต่อให้เขาไปเปิด choice เปิด option ต่อให้เขาไปมีคนใหม่ หรือว่าไปเปิดใจพูดคุยกับคนอื่นๆเนี่ย คุณก็ยังเป็น the star ในใจเขาอยู่ มันยังไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อะคุณยังอยู่ในความคิดของเขา คุณยังอยู่ในทุกๆการเคลื่อนไหวของเขาอะไปไหนก็นึกถึงหน้าคุณ ไม่รู้สิทำไมเหมือนกัน บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรืออาจจะแค่คุยกันผ่านโซเชียล แต่เขารู้สึก พิเศษกับคุณแบบบอกไม่ถูกอะ ประมาณนั้น คุณก็เลยยังเป็นคนที่ส่งผลต่อความรู้สึกเขา ดังนั้นในช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ หรือว่าเพิ่งอกหักจากใครมา คนที่เขานึกถึงคนแรกก็คือคุณ ไม่ได้นึกถึงเพราะว่าคุณอยู่ตรงนั้นเพื่อรอเขานะ แต่นึกถึงช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ หรือนึกถึงช่วงเวลาที่แบบว่า มีคุณอยู่แล้วมันดีอะแต่ณตอนนั้นมันอาจจะด้วยทัศนคติของเราที่ไม่ตรงกัน ก็เลยต้องทำให้แยกย้ายกันไป ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองที่1คนที่2คุณหนักก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือว่าเคยอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันแล้ว นั่นเองเป็นคนลักษณะตามที่แป้งบอกเลยก็ไปต่อกับกองที่2กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่2นะคะ หรือคนที่เลือกน้องเยตินะ คนที่ส่องคุณหนักมากๆในช่วงปี 2024 นี้คือใครคะ ขยับหน่อย ขยับขึ้นไปหน่อยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกัน อาจจะเป็น ว้า มีความได้ energy ของชาวราศีพิจิก นะ เป็นคนราศีพิจิก ดาวจันทร์หรือราศีลัคนาของเขาก็ได้ ถ้าเขาอายุ30ขึ้นไปก็เป็นลัคนาไปเลย เขานะ เน้นๆที่เขา อาจจะมีมังกรสักนิดนึงประมาณ 10% แต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็นพิจิก หมายถึงว่าเขาที่ส่องคุณอะเป็นพิจิก มีความเป็นพิจิกในตัวเองค่อนข้างสูง ถามว่าเขาคือใคร เขาคือคนที่เคยเป็นมนุษย์ toxic ในชีวิตคุณครับผม เคยเป็นมนุษย์ toxic ในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคนตัดจบความสัมพันธ์นี้ หรือเป็นคนที่ พูดอะไรสักอย่างที่มันทำร้ายความรู้สึกคุณมากๆ จนทำให้คุณต้องเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกอยู่ หรือเดินออกมาด้วยความที่เสียความรู้สึกกับคนคนนี้มากๆ เขาทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ให้ความรู้สึกแบบ karmic relationship อะ คุณ treat เขาดีมากแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือ เขาอาจจะไม่ได้ทรยศหักหลังคุณ แต่เขาให้พลังงานความ toxic มาทั้งที่คุณส่ง energy บวกๆให้เขา นั่นแหละ แล้วท้ายที่สุดจุดแตกหักก็คือเขาน่าจะพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า โอเค ถ้าการมีเราอยู่แล้วมันทำให้เธอรู้สึกแบบนี้เราก็ไปก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ คนคนนี้แหละที่เขาจะส่องคุณหนักมากๆในปี 2024 นี้ ขอดูลักษณะภายนอกที่ไพ่พอจะบอกได้หน่อย เขาเป็นคนแต่งตัวดี เขามี taste เขาแต่งตัวดี แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ดู มีจุด เคมีบางอย่างที่เข้ากับคุณมากๆ มัน match กันได้แปลกมากๆ เขาอาจจะมีความชอบที่แตกต่างจากคุณมากๆ มากๆเลย แต่พอได้มาคุยกันกลายเป็นเคมีมันลงตัวกัน ทีนี้พอเคมีมันลงตัวกันมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้แหละ ใช่ คนนี้แหละคือ soulmate ของฉันในช่วงเวลาตอนนั้นนะคะ จนพอมันอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ กลายเป็นว่า เขาส่งแต่พลังงาน negative มาให้คุณ จนคุณรู้สึกว่าโอเค เขาอาจจะไม่ใช่ soulmate ของฉัน หรืออาจจะแค่เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามา เพื่อสอนบทเรียนหนึ่งให้กับคุณ เขาเป็นคนผิวขาวนะ ขาวกว่าคุณมากๆ ผิวขาว แล้วก็อาจจะมีหนวด มีหนวดแต่ไม่ได้เยอะเหมือนในภาพนะคะ คือมีหนวดนิดๆหน่อยๆ ผมดำ เป็นคนที่ไม่ได้ใส่สูทนะ แต่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมคือเขาจะ รู้ว่าอะไร match กับอะไรแล้วมันเข้ากับตัวเขา เป็นคนขี้เก๊กอยู่ ดูจากหน้าไพ่ก็ดูรู้ว่าเป็นคนขี้เก๊กพอสมควร มีความ bossy bossy ในตัวเองค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะกับคนรัก ไม่ว่าจะกับงานหรืออะไรจะค่อนข้างมี energy ของแบบ คนเป็น boss อะอยากควบคุมชอบควบคุมประมาณนั้น มีลักษณะอื่นเพิ่มเติมอยากจะบอกไหม ว้ากระจายออกมา2ใบนะคะ เขาเป็นคนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถเปิดเผยให้คนรู้ได้ มันเป็นความลักษณะแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนมาในระยะเวลาหนึ่งจนทีแรกคุณก็คิดว่าเขา มองในแบบเดียวกัน ซึ่งเขาก็มองในแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่ ทัศนคติเขาในตอนนั้นมันไม่ค่อยโอเค แล้วมันก็ทำให้ แยกย้ายกันไป ด้วยความที่เขาอาจจะมีจุดยืนของตัวเองหรือมีบล็อกอะไรสักอย่างที่แบบเขามี pattern แบบนี้แบบนี้แหละ ถ้าใครโอเคก็อยู่ ถ้าใครไม่โอเคก็ไปได้ ไม่ได้ว่าอะไรประมาณนั้น แล้วทำไมเขาถึงมาส่องคุณหนักมากๆ เขาส่องคุณหนักจริงๆนะเนี่ย คุณลงรูปอะไรปุ๊บจะเป็นเขาคนแรกที่แบบเห็นน่ะ แต่ถามว่าเขาจะมี reaction อะไรแบบกดไลค์คนแรกไหมก็อาจจะไม่ เพราะด้วยความที่เขาอาจจะมีอีโก้ในตัวเอง หรืออย่างที่บอกเนาะเขามีความ bossy bossy นิดนึง เขาส่องคุณทำไมอะ จริงๆก็ไม่ได้ส่องแค่ปีนี้หรอก คือก็ตามส่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ตามส่องมาตั้งแต่ อาจจะตามส่องมาตั้งแต่เราจบความสัมพันธ์กันไป แล้วก็เป็น feel แบบ นะตอนนั้นอาจจะส่องว่าอ่ะคุณ มีคิดถึงเขาไหมมีโพสต์เศร้าไหมมีอะไรอาวรณ์เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย มีโพสต์อะไรถึงเขาไหม หรือว่าจะเท็กซ์อะไรมาหาเขาไหม อาจจะมีเสียงประทัดนะคะทุกคน คือมันวันที่1อะเนาะ มันก็อาจจะจุดๆกันเพลินๆ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่คิดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองว่าคุณจะคิดถึงเขาไหมนะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ คุณจะเสียใจไหม คุณจะ move on ไปหรือยัง เศร้าบ้างหรือเปล่า เขาส่องเพราะเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง มีความห่วงนิดๆ แล้วก็มีความอยากรู้ค่อนข้างเยอะ อยากรู้ว่าคุณชีวิตเป็นยังไงบ้างตอนที่ไม่มีเขา happy ดีด้าดีไหม ซึ่งพอเขาส่องปุ๊บ เขากลับเห็นชีวิตคุณที่มันดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ก้าวกระโดดมาก ตอนที่คุณอยู่กับเขาคุณอาจจะแบบมีอะไรคุณก็ทำให้เขา ทำให้เขาจนคุณลืมที่จะมองกลับมาที่ตัวเองว่าฉันต้องการอะไร ความฝันของฉันคืออะไร สิ่งที่ฉันอยากทำคืออะไร เวลาทั้งหมดคุณให้เขาหมดเลย ซึ่งพอคุณออกมาจากความสัมพันธ์ คุณแค่คิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง move on ได้ไวที่สุด แล้วก็ไม่ได้ stuck กับคนนี้ไปมากกว่านี้แล้ว หรือว่านานกว่านี้แล้ว คุณรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมาคุณก็ เสียเวลาให้กับเขามาเยอะแล้ว เขาเสียดายไหม มาส่องอะไรขนาดนี้ เขาเสียดายสิ เสียดาย อยากเอาคุณกลับมาอยู่ในจุดที่เรามีกันและกัน balance ไว้ในสถานะอะไรก็ไม่รู้อะแต่ balance ไว้ก่อน แล้วก็เหมือนให้ความหวัง คือที่ผ่านมาเขาอาจจะให้ความหวังคุณ มาเยอะพอสมควร ซึ่งตอนนี้ก็อยากดึงคุณกลับมาอยู่ในจุดที่อะเราคุยกันได้ทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เขาส่องเพื่อเขาจะแบบดูลู่ทางว่าจะดึงคุณกลับมายังไง โอเคค่ะสำหรับคนกองที่2นะคะ เดี๋ยวแป้งจะไปกอง3ต่อ บาย สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่3นะคะ มาดูกันว่าคนที่ส่องคุณหนักมากๆในช่วงปี 2024 นี้เขาเป็นใคร เขาเป็นใครอะไรยังไง แสงอาจจะมืดๆนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า โทรศัพท์มันร้อนอะแล้วมันตัดแสงให้แป้งอัตโนมัติ โอเค กองนี้รู้สึกได้ถึง energy ของ กลุ่ม เบาๆ มีกุมนะที่รู้สึก มีน กุมมีน แล้วก็ พฤษภกันมังกรนิดนิดหน่อยหน่อย อ่ะเท่าที่เห็นก็จะประมาณนี้ โอเค อุ๊ยเมื่อกี้ลืมอ่านไม่เป็นไร เขาเป็นใครคะขอดูหน่อย เมื่อกี้เราบอกราศีเขาไปแล้วเนาะ เขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือมีวุฒิภาวะมากกว่าหรือมีความโตกว่าเราในเรื่องบางเรื่องหรือบางจุดที่เขาอาจจะเป็นคนที่โตกว่าเรามีความเป็นเด็กมีความกระล่อนอะ กระล่อนกับเจ้าเล่ห์ ในบริบทของแป้งคือคล้ายๆกันมีความกระล่อนมีความเจ้าเล่ห์เป็นคนที่แบบเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวจริงเดี๋ยวหยอดเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคนลักษณะประมาณนั้นแหละ เป็นคนที่คำพูดเขาอะไม่ค่อยชัดเจนการกระทำก็ไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกัน ไม่มีอะไรชัดเจนเลยนอกจากเขาเป็นคนที่กระล่อนอย่างชัดเจนเป็นคนเจ้าเล่ห์อย่างชัดเจน <laughs> หวังว่าจะไม่งงโอเคไปดูลักษณะภายนอกที่ไพ่พอจะบอกได้กันว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงประมาณไหน หน้าตาหรือลักษณะภายนอกที่พอจะเห็นโอ้ไพ่บอกว่าคนนี้พักก่อน เขาเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นที่คุณอาจจะเคยเจอหรือว่าเคยเข้ามาในช่วงเวลาหนึ่งของคุณ อาจจะเป็น puppy love ก็ได้บางคนนะเป็น puppy love แบบความรักแบบวัยใสๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เคยรู้จักแล้วบางคนรู้จักแล้วบางคนยังไม่รู้จัก energy มันค่อนข้างหลากหลายเนาะ มีโอกาสเจอกันจากโลกออนไลน์ได้เขาอาจจะเป็นคนที่เท็กซ์มาหาเราบ่อยๆในช่วงหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนหรือใครที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะเข้ามา ส่องเราขนาดนี้ ประมาณนั้นแต่ไพ่บอกว่าคนนี้คือ มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งใน soulmate ของเราแต่ว่าเป็น soulmate ในรูปแบบไหนอันนี้เราต้องไปดูในรายละเอียดกัน มาดูกันสิ ว่าเขาส่องคุณทำไม คนคนนี้เขาส่องคุณทำไมหรือ เขาไม่ได้ส่องแค่ในโลกโซเชียลนะคะบางคนถ้าคุณเรียนในที่เดียวกันหรือมีโอกาสที่ทำงานที่เดียวกันที่มันจะเห็นหน้าเห็นตาคุณได้อะ คนคนนี้เขาจับตามองเลยละกันกองที่3ใช้คำว่าเขาจับตามอง โลกโซเชียลก็ส่องแต่ไม่ได้ส่องถี่เท่าไหร่แต่จะจับตามองในโลก ความเป็นจริงอะรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะอยู่ใน แวดวงเดียวกันทำงานสายเดียวกันมีโอกาสได้เจอกันบ่อยหรือว่ามีโอกาสได้เจอกันนั่นแหละทำให้เขาได้ มองคุณเห็นคุณวันนี้คุณใส่ชุดอะไรวันนี้คุณแต่งหน้าแบบไหน เขาดูจับตามองทุกๆกริยาบถของคุณอะ เอ๊ะแปลกแปลก แปลกๆเอ๊ะยังไงแปลกๆเนี่ย ไหนดูสิ แล้วเขาส่องทำเอ้ยแล้วเขาจับตามองหรือว่า ส่องคุณทำไมเนี่ยทุกคนดูสิแป้งสับหมดแล้วนะไพ่กลับหัว โอเคมีอันนึงหัวตั้ง โอ้ คนนี้เขารู้สึกเขาอยากเข้ามาเรียนรู้นิสัยคุณแบบ อยากรู้จักคุณมากกว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนหรือคนที่เดินผ่านกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากรู้จักคุณมากกว่านั้นเขาอาจจะชอบไลฟ์สไตล์บางอย่างของคุณหรือชอบสไตล์ของคุณอะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากรู้ว่า detail คุณเป็นคนยังไงจริงๆนึกออกปะบางคนแบบอุ๊ยแต่งตัวดีอยากรู้จังเลยว่าเขาเป็นคนสไตล์ไหนกิจกรรมเขาทำยังไงมันมีเสน่ห์บางอย่างอะมองว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดละกันเป็นเสน่ห์ของตัวคุณบางอย่างที่ ดึงเขาให้แบบอยากรู้จักคุณอะแบบที่มันไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงหลงคนนี้ได้ขนาดนี้ เขาอยากเข้าไปแบบ ชื่ออะไรขอไลน์หน่อยคุยได้ปะโสดปะอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่ไพ่บอกว่าทำไมคนนี้ถึงให้พักก่อนต่อให้มันเป็น destiny ก็ตามแต่นะแต่ว่าแป้งได้ energy ของความแบบอย่าเพิ่งรับเขาเข้ามาเพราะคนนี้เขายังไม่พร้อมให้ความมั่นคงกับใครตีเป็นเคสว่าถ้าใครที่อยากได้คนคุยผิวๆคนคุยชิลๆคนคุยแก้เหงาอ่ะคนนี้รับเข้ามาได้แต่ถ้าใครที่ต้องการคนที่มั่นคง มีความสม่ำเสมอที่ค่อนข้างเสถียรไม่ขาดขาดหายหายเหมือนเน็ตที่อยู่พื้นที่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเน็ตที่อยู่ในป่าในเขาก็คนนี้อาจจะต้องผ่านก่อนแบบ bye bye ไปก่อนเพราะว่าเขายังให้ความมั่นคงกับเราไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับหัวข้อวันนี้นะคะใครที่ส่องคุณหนักมากๆในปี 2024 นี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของแป้งแล้วก็รอติดตามกันคลิปต่อๆไปว่าเราจะมาในหัวข้ออะไรกันนะแล้วก็แอบกระซิบบอกว่าจะมีคลิป 18 บวกด้วยแต่ว่ารอไพ่มาส่งอยู่นะคะก็บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครั้งที่2ของปีนะจ๊ะบาย